ขึ้นช่างแล้วยืนต่อคิวนานเลย ไม่ไหวแบกลงไม่ไหวแล้วเหนื่อย ต่อคิวนานเลย นี่ยังมืดอยู่เลย ยังไม่6 โมงเช้า รีบมา คนเยอะเลยนะ ประสบการณ์ครั้งนี้หาบขึ้นมาหนักหน่วงมากเลย แต่ก็สนุกมากนะ มีคนช่วยแบกลงแล้วสบายใจได้กระเช้าไม่ต้องมาแล้วนะ <laughs> โอเค ไปแล้วลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูลงตามไปนะ เช้านี้ 15 องศา แต่ก็ไม่หนาวเลยนะ ไม่มีลม เย็นสบายดี แต่ว่าระหว่างเราเดินไปวังกวางเนี่ย เราก็ต้องใส่เสื้อหนาวนะ เพราะว่ามันอากาศมันเย็น ก่อนเดินก็อย่าลืมกินอะไรให้เสร็จก่อน แล้วก็เดินกัน 3.5 กิโล ไปที่หลังแปเพื่อที่จะลงไปข้างล่างนะ ระยะทางนี้แบบว่าโอ้โหนานมากเลย เมื่อไหร่จะลง เมื่อไหร่จะลงนะ เดินอยู่ข้างบนเนี่ยมีหมอกด้วย สวยเลย เดินไปเดินไปก็เริ่มถอดทีละชิ้นทีละชิ้นนะ ก็พกเป้ไปด้วยนะ เอาไว้ใส่เสื้อหนาวของเรา เตรียมตัวนี่เริ่มถอดกันทุกคนแล้ว ขาสั้นแขนสั้นกันหมด เพราะว่าต้องใช้พลังงานก็จะร้อนขึ้นนะ แดดออกอากาศก็ร้อน นี่ลูกๆก็เดินกับคุณพ่อกันนะเกต คุณแม่ก็ดูแลยาย ค่อยๆเดินกันมานะ มีคนแนะนำเนี่ยเวลาเดินนะ อย่าเอาหน้าเท้าลงนะ ให้เอียงลงนิดๆ เอียงแบบ ข้างเท้าลง นี่ไปแล้วไปกันนะเกตนักเทรล วันนี้เรา กินข้าวเสร็จแล้วก็ลงเลยนะ กลัวคนเยอะ เพราะว่าโอ้โหคนพันกว่าคนข้างบนเนี่ยยังไม่ลงมากันนะ แล้วก็เขากำลังนอนกันอยู่เลย แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ลงมากันเลย วันนี้เราใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ลงมาถึงประมาณเที่ยงนะ แล้วก็ ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ คนยังไม่เยอะ สบายๆ กับอากาศเย็นๆ แต่แดดออกแล้วก็เปรี้ยงเลยร้อนมาก แต่ทุนะเธออย่ากิน ซึ่งกันและกันเลยจงเป็นมังสวิรัติเถิด โอ้โห เดินกันมาอย่างแบบว่าโหนักเทรลเลยนะ นักเกตสอนมาดี <laughs> สนุกเลยเนี่ย ลูกๆบอกอยากเดินกันนะเกตนะเกตหายไปไหน พอเจอกันก็เกาะกันไม่ปล่อยเลย ไปเลยค่ะ
อ่ะ ค่อยๆนะ มันชันมาก ฮะ ถ้าไปฉี่ใหม่ก็ต้องขึ้นไปข้างบนน่ะ หรือจะไปเข้าข้างล่าง ค่อยๆนะ ตรงนี้ชันมาก ไป เดินเลยอ่ะ ตรงเนี้ย เฮ้ย ค่อยๆ มาทางนักเกียรติดีกว่ามา น้อง เดี๋ยวกิ้งหลน มาทางนักเกียรติ พี่เดินค่ะ พี่ยังไม่เล่น เดี๋ยวสะดุดแล้วล้ม พี่วัน เนี่ยเดี๋ยว น่าเกดว่าเส้นทางตรงนี้ไปก็น่าจะถึง ไม่ไกลไม่ไกล เวลาเกดไปเดินเขาที่ไหนเขาก็จะบอกอีกไม่ไกลอีกนิดเดียว <laughs> แต่ว่า เดินไปก็ไม่ถึงสักทีอีกนิดเดียว ไปเดิน ถ้าพี่หยุดเดินเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่ถึงสักที มันต้องแบบว่าเดินช้าๆแต่เดินเรื่อยๆ น่าเกลียดให้อุ้มไม่ได้หรอ ให้ขี่หลังได้สองก้าวเอาป่ะ อุ้ยน้อง น้องจะเดินไปกับพ่อเปล่า ถ้าจะไปก็ต้องเรียกตะโกนเรียกเลย ถ้าพี่ว่าน้องรันมีลำโพงหนึ่งอัน จะเปิดเพลงอะไร ถ้ามีลำโพงแบบพี่ลูกหาบ จะเปิดเพลงอะไรคะ
ไม่เปิด
เอาไม่เปิดเหรอ เหงาแย่ พี่จะเปิดเพลงอะไร ไม่ เอาไปเดิน
จะไม่อยากตอบคำถาม
<laughs> พี่วันหน่อย ไป พี่ไม่ชอบพูด <laughs> ไปเดิน เอาถือไป เร็วเร็วเร็ว เดินตามมาเดินตามมา
ล้มมาไม่ได้แผลไหม
ข้างบนนี้ค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องแบกขึ้นไปไงมันก็ ต้องใช้เงิน เยอะสักหน่อย ก็เตรียมเงินขึ้นไปด้วยนะ น้ำขวดละประมาณ 20 บาทมั้งจำไม่ได้ละขวดใหญ่ 50 บาท ไอติมก็แท่งละ 10 บาทนะ จากข้างล่างแบบ 5 บาทอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ 10 บาท ถ้าเป็นไอติมกะทิ30 บาท ก็ มันก็เพิ่มพลังงานได้อะก็ เที่ยวแบบมีความสุขก็พกเงินขึ้นมาเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็โอ้ยก็แวะบางซามไม่แวะบางซามนะเพราะพวกเราอยากกลับบ้านแล้วทำเวลากันทุกคนเลย นักการเหรอนักการลงไปรอข้างล่างนะนักการกลัวเจ็บเข่าเพราะว่ามา2 ครั้งก่อนเนี่ยก็ ถ้าเดินช้าๆมันจะเจ็บไงต้องเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆไงมันก็ไม่เจ็บ
ถึงแล้ว และชวนทุกคนมากันอีกนะคะ มองกล้องสิ เอาไหม1 2 3เป็นใบไปเลย เก่งมากแปะมือ พี่เก่งมาก ถึงแม้จะบ่นป้าไปหาอาการกัน เอ้ยพ่อกับน้อง
หนีดีกว่า
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อยู่นี่แหละ พี่รอ เรียกน้องเรียกน้องเรียกน้อง น้องวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวไป มาถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปกับพ่อก่อน
ถึง
ไปยืนถ่ายรูปกับน้องก่อนค่ะไปสองคน มาถ่ายเซลฟี่กับนักเกดก่อน หนึ่งสองสาม โอเค ตาน้องหนึ่ง สอง ได้ยังสาม โอเคไป ไปไป let's go let's go
ถือไม้ค้ำก่อนนะครับท่องเที่ยวถือไม้ค้ำมาคุยตรงนู้นนะครับ ช่องเก็บไม้ค้ำนะครับตรงนู้นครับ
ถอยถอย พี่ นายเกดฝากถ่ายหน่อยนายเกดจะต้องลงชื่อออก ฝากถ่ายหน่อย อย่าทำตกนะ
ได้ พี่ อย่านั่งทับกิ้งก่า ไม่ได้ถ่ายในวิดีโอ ไม่ได้ ถ่ายวิดีโออยู่ ขอถ่ายกิ้งก่าหน่อยดิ
มานายเกดถ่ายให้ ไม่เอา
ฉันถ่ายกิ้งก่า
น่าเกลียดมาก
กิ้งก่า
อายุ
พี่ว่าอยากนั่งกิ้งก่าบ้างมันไม่เคยนั่งถ่ายอีกเดี๋ยวถ่ายก่อน เดี๋ยวค่ะ
เอาพี่ลงมาก่อนอ่ะสองคนหนึ่ง สองสาม โอเค พี่ลงมา พี่ลงมา หนึ่ง เออสองคน หนึ่ง สองสาม ชูสองนิ้วหน่อย หนึ่งแค่สองสาม ทำเสียงหน่อยหนึ่งแล้วก็เฮ้โอเคไหมหนึ่งสองสาม อะไร โอเคลงมา ถ่าย พอไหม น้องลงมาเดี๋ยวกิ้งก่าหน้าหัก
อีกรอบขออีกรอบ เอาพี่วันเอาไปก่อนได้ไหม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่เอา
อ่ะพี่ลงมาแป๊บนึงเดี๋ยวตาพี่ล้วนๆเลย นักเกดขอละเร็ว
มีกิ้งก่า
เร็วอย่ามัวแต่เถียงกันจะได้กลับบ้านหนึ่ง หนึ่ง สองสาม โอเคไปตาพี่ลง
น้องไม่อยากลง
น้องจะอาศัยอยู่ที่นี่เลยก็ได้นะ
บ๊ายบาย กลับบ้าน
อย่าจับหน้ากิ้งก่าสิเดี๋ยวหัก เร็ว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  หนึ่งไม่เห็นกิ้งก่าเลยพี่นั่งทับกิ้งก่าไปหมดเลย
มีมือ
หนึ่ง สอง สามชูสองนิ้วหนึ่ง สองสามพอขึ้นมายืนแล้วทำท่าอย่างนี้โอเค
น้อง
ตรงนั้นก็พอ
น้องถ่ายคนเดียวบ้าง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ขออีกรอบ
อาณาเกตถ่ายพี่กับกิ้งก่า หนึ่งสองสามโอเค
พี่ขอถ่ายคนเดียวทางใต้บ้าง
ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
เลยเมื่อกี้น้องเข้ามาก่อน
โอเคน้องยืนระวังตกนะ หนึ่งพี่ยืนแบบน้อง
หลบก่อน
แล้วชูขึ้นชูขึ้นชูไหมหนึ่งสองสาม โอเคลงมานั่งดีๆนะ
พี่วันขอถ่ายคนเดียวบ้าง
น้องหลบลองน้องหลบพี่เลยเร็วๆอย่าช้า
หลบ ไป
เร็วๆนะเกดจะไปที่อื่นแล้ว อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคได้แล้ว
นักเกดแป๊บนึงพี่ยังให้พี่
น้องไป อ่ะ ยืนพร้อมกัน ยืนไม่ได้ก็ไม่ต้องยืนน้อง ก็ยืน ขาอีกข้างไว้ข้างล่างอ่ะเออแล้วก็ชูแขน หนึ่ง ชูน้องชูแขนหนึ่งสองสาม ชูแขนออกไปอย่างนี้สิ หนึ่งสองน้องสามเออไป
นักเกดไม่ขอถ่ายกับ
พี่ไม่กระโดดอย่างนั้นนะ
ขอถ่ายด้าน
เร็ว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 
ถ่ายด้านนี้
ไม่ยืนไม่ยืนไม่มีที่ยืนไม่ต้องยืน หนึ่งสองสาม
สนุกเลย เดี๋ยวเราลืมความเจ็บปวดเมื่อไหร่เราจะมาอีกนะ กลับรถกลับบ้านอีก 471 กิโลเมตร รางวัลคนเดินภูกระดึง ไม่เอาลูกเด้งแล้ว ไม่สวยเลยอะไรก็ไม่รู้
จำ
อะไรก็ไม่รู้เลิก
ฮะ
เราไม่รู้เราจะได้อะไรมันเซอร์ไพรส์ลูกมันเซอร์ไพรส์ไม่เอา นี่ได้เคโล
อัน นี้คืออะไรอ่ะ
จะไปรู้เหรอ ไปถามพี่เขาดีนี่ไงเป็นอาซูล่าข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย อาซูล่าเขียนอาซูล่าตรงไหน กล่องสีม่วง ดูกล่องสีม่วงอ่ะเห็นนักการอยาก น้องรันอยากได้นี้เหรออะไรอยากได้ทุกอย่างเลยไม่ได้นะนี่มาดูฝั่งนี้มา ฝั่งนี้ก็มีลูกโอ้ยนี่เล็กจัง
คืออะไรอ่ะ
จิ๋วเลยอะไรเนี่ย
โอ้กิฟยังไม่ใส่
ไหนอะ กิฟใส่ไปก่อนหนูไม่เอาออกลูก ไม่สะดวกเลย นี่ไงนี่ไงอันนี้ หนีบไปหรอ นี่มีนะเป็นไฟเป็นเฟนเดย์ อะไรโอ้เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรเป็นผีเหรอ โอ้แพ็กแมนคิตตี้เหรอโอ้โหน่าจะมีเคโรนะ โอ้สีสดใสอันนี้
นี่ที่ไหน
ฮะ
แม่จะให้เอาไหน
อะไรนะ
จะให้เอาไหนสั่ง
อ๋อไม่ชอบสักอันเลย
แม่เลือกให้น้องก่อน
ไม่เอาเลยอันนี้ดีกว่าอันแรก
ออกมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เหรอ อันนี้เหรอ แม่
ใช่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 ดูข้างๆหนูไปชนลูกดูข้างๆอ๋อมันเซอร์ไพรส์นะไม่มีใครรู้หรอกจะได้อะไร
อยากได้นี้กับ อยากได้นี้แม่ดู
นะ
อันนี้
อ่าโอ้โหอยากได้ทุกอย่าง
อันนี้ อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้
อ่าแม่ไม่รู้หรอกลูกเอออยากได้ทุกตัวเลย
แม่ให้เอาไหนสอง
อันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยลูก เราขอในตู้เลย เราไม่สุ่มนะสุ่มไปเดี๋ยวไม่ได้ โอเคโรเคโรขอบคุณค่ะ สุ่มเขาแกะมาได้เคโรนะ มีหลายตัวไม่เอาอยากได้เคโรถ้าได้ก็เอาเลยเค
แม่นี่คืออะไร
เคโรเคโร เอาค่ะเอาตัวนั้นค่ะเคโร ค่ะอะไรลูก
นี่ตัวอะไร
ผักผลไม้ไม่เอาแล้วครั้งที่แล้วก็เอาสับปะรดงานอะไรงานเกษตรใช่ไหม
พี่วันทายถูกอีกแล้ว
ไหนไหน ไหนพี่ชายอยากได้อันไหนลูก
พี่ก็อยากได้อันนี้กับอันนี้
ไหน โอ้พี่ชี้อันล่างนี่นะ
อันนี้กับอันนี้แต่ว่า
กระต่ายไม่เห็นชี้เลยเมื่อกี้ได้ตัวกระต่ายแล้วโชว์หน่อยน้องโชว์หน่อย
แม่
น่ารักจังเลยกระตุย
แต่ไม่ใช่ของน้อง ตะกี้พี่วันทายตัวนี้
กระตุย ยินดีด้วย สีน่ารักเชียวสีพาสเทลนะ
น้องไม่ชอบใช่ไหม
น้องยังไม่ได้ ไปเอาบัตรจอดรถมาจอดบัตรปั๊มก่อนเดี๋ยวเราจะไปงานกาชาดกัน
แต่ว่าพี่อยากได้ตัวนี้
ไหนนี่ของแม่เคโรอ่ะหมุนนี่หมุนได้เหรออ๋อ ไม่มีอะไรมันก็น่ารักน่ารักนะหมุน
เคโลมันหมุนได้อ๋อนาฬิกา
ไหนยายของยาย
ขอเปิดให้ยายทายว่ายายชอบนี่แป๊บนึงน้อง
ซื้อรางวัลให้ตัวเอง อย่าแย่งกันเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นไม่ต้องแย่งกันลูก
จะให้ทายว่ายายได้อันไหนยาย
ยายทายถามยายยายอยากได้อันไหนยายที่ยศ
ยายอยากได้อันไหนเดา ว่าได้
สีนี้
สีอะไรสีอะไรทองสีเงิน
สีเงินสีเงิน
ได้อะไรได้ไหม
ถือให้หน่อยถือให้หน่อย
เอาใส่กระดาษ
อยากให้ยาย
เดี๋ยวดูกระดาษก็ได้เอาใส่ถุงมาแกะแต่กระดาษก่อน อะไรอะ ได้ไหม
ยายทายถูก
โอ้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้
ถูกตรงนี้
ยายทายอันนี้ใช่ไหม
เออใช่ตัวนี้
โอ้โหทายถูกด้วย ทำไมไม่ถูกหวยมั่ง ใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้อย่าใส่อย่างนี้เดี๋ยวหาย
แม่พี่วันก็ทาย
เดี๋ยวแม่ไปเก็บในรถ น้องไม่เอากล่องสุ่ม น้องอยากได้เสื้อคุโรมิใช่ไหม เสื้ออะไร คุโรมิสีดำน่ารักกว่าลูกเห็นไหมมีหมีด้วย
ไหน
มีหมีสีรุ้ง
นี่แบบ
ฮะ
อันนี้ก็มี
โอ้เสื้อหนาวไม่เอาลูกอ๋อโอเค